สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวดีจากทางฝั่งของยูเครนมานำเสนอกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ยูเครนได้ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ เอส สี่ร้อย ของกองทัพรัสเซียในแหลมไครเมียไปแล้วในเมื่อวานที่ผ่านมา มาวันนี้ก็มีข่าวว่ายูเครนได้โจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ Su-34 ของกองทัพอากาศรัสเซียได้มากถึง สี่ เครื่อง เหตุการณ์นี้นับว่าหมัดยาวของยูเครนกำลังทำการทะลวงแนวหลังของรัสเซียแบบไม่ยั้ง และนอกจากนี้มันยังเป็นการทำลายขวัญกำลังใจสำคัญของกำลังรบทางอากาศรัสเซียอีกด้วย ส่วนรายละเอียดของเนื้อหาข่าวจะมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหน่วยข่าวกรองความมั่นคงของยูเครนหรือ SBU ได้ดำเนินการปฏิบัติการพิเศษโจมตีฐานทัพอากาศ Marinovka ในแคว้นโวโกกราดของรัสเซียซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนของยูเครนไปราวๆ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร เป้าหมายของการปฏิบัติการในครั้งนี้คือการโจมตีเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดแบบ Su-34 หรือไอเป็ดน้อยของกองทัพอากาศรัสเซีย รายงานจากยูเครนระบุว่ามีเครื่องบินรบแบบ Su-34 ถูกทำลายอย่างน้อยจำนวนสองลำ และอีกสองลำได้รับความเสียหายในเหตุการณ์ครั้งนี้ แม้ว่าจะยังไม่มีภาพถ่ายทางดาวเทียมยืนยันความเสียหายในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ช่อง Fighter Bomber ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อมโยงกับกองทัพอากาศรัสเซียได้ออกมายอมรับว่าเกิดความเสียหายอย่างหนักที่ฐานทัพอากาศ Marinovka พร้อมเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าความสูญเสียระดับพันล้าน ความเสียหายในครั้งนี้ไม่ควรเกิดขึ้น คนที่รับผิดชอบต่อการป้องกันสนามบินควรถูกลงโทษเช่นกัน เขากล่าว คำพูดนี้มันก็สะท้อนถึงความโกรธเกรี้ยวไม่เพียงต่อยูเครนเท่านั้นนะครับ แต่มันยังรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัสเซียที่ไม่สามารถปกป้องเครื่องบินมูลค่าหลายพันล้านรูเบิลของพวกเขาได้ และแม้ว่ารัสเซียจะพยายามสร้างโรงเก็บเครื่องบินจำนวนมากในหลายฐานทัพ รวมถึงการใช้ยางรถยนต์เอาไปวางไว้บนเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่สามารถหยุดยั้งการโจมตีของยูเครนได้เลย สำหรับ Su-34 คือหัวใจสำคัญในการสนับสนุนการรบภาคพื้นดินของรัสเซีย พวกมันมีหน้าที่โจมตีแนวตั้งรับของยูเครนด้วยระเบิดร่อนแบบ ยู เอ็ม พี เค ที่มีความอันตรายมาก การที่ยูเครนสามารถเจาะทะลวงและทำลายพวกมันได้สำเร็จ สิ่งนี้เท่ากับเป็นการลดแรงกดดันในแนวหน้าของทหารยูเครนลงอย่างมหาศาลครับ Su-34 แม้ว่าจะไม่ได้ทันสมัยเท่ากับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า แต่พวกมันก็เหนือกว่า เอฟ สิบหก รุ่นเก่าของยูเครนในหลายด้าน โดยเฉพาะภารกิจการโจมตีภาคพื้นดิน พวกมันสามารถบรรทุกระเบิดได้เยอะกว่า และบินได้ไกลกว่ามาก การสูญเสียเครื่องบินรบแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความเสียหาย แต่มันคือเรื่องของขวัญกำลังใจทหารรัสเซียด้วย หากไม่มีเครื่องบินรบมาช่วยทิ้งระเบิดร่อนแบบ ยู เอ็ม พี เค มันก็ยากที่จะบุกไปข้างหน้าได้ ลำพังปืนใหญ่สนาม จรวดหลายลำกล้อง หรือโดรนแบบ เอฟ พี วี ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะยูเครนทำการตั้งรับอย่างเหนียวแน่นมาก และสวนรัสเซียได้อย่างเจ็บแสบนับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งนี่ก็คือสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนถึงเครมลินว่าการซ่อนตัวอยู่หลังแนวรบอาจไม่ปลอดภัยต่อไป เพราะยูเครนกำลังพัฒนาศักยภาพในการโจมตีระยะไกลได้อย่างแม่นยำและทรงพลัง อย่างไรก็ตามสงครามในครั้งนี้มันยังไม่จบ และนี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการโจมตีฐานทัพอากาศเชิงลึกของรัสเซีย ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าเป็นปฏิบัติการ Spider Web สองจุดศูนย์ หรือไม่ แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นโดรนพิสัยไกลแบบใหม่ของยูเครนที่พัฒนามาให้มีความแม่นยำสูงสำหรับการโจมตีในครั้งนี้ครับ อ่า คือยังไงล่ะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ของยูเครนมันสะเดาจริงๆครับ ลองคิดดูนะครับ ประเทศที่มีขนาดเล็กกว่า กำลังพลน้อยกว่า อาวุธก็น้อยกว่ารัสเซียหลายสิบเท่า แต่กลับสามารถเปิดปฏิบัติการลึกเข้าไปในแผ่นดินของรัสเซีย และทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ได้ถึงในฐานทัพในปฏิบัติการ Spider Web ส่วนเมื่อวานเราก็ได้เห็นว่ายูเครนได้ใช้โดรนบุกทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ เอส สี่ร้อย ของรัสเซียในแหลมไครเมียอย่างแม่นยำ หรือแม้แต่เมื่อก่อนเรือธงอย่างมอสควาที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของกองเรือทะเลดำรัสเซียก็ถูกยิงจมลงโดยประเทศที่ไม่มีเรือดำน้ำ ไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน ไม่มีขีปนาวุธไฮเทคใดๆ สิ่งที่ยูเครนมีคือโดรนสมองและหัวใจของนักรบ และมันก็เพียงพอที่จะสามารถล้มยักษ์ได้ครับ อาวุธทุกอย่างที่ยูเครนมี รัสเซียมีมากกว่า สิบ เท่า แต่ผ่านมาเกือบ สี่ ปี รัสเซียยังไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้ ถึงแม้ว่ารัสเซียจะประกาศยึดเมืองได้เกือบทุกวัน แต่จริงๆแล้วก็คือยึดพื้นที่ระดับหมู่บ้านเท่านั้น แถมยังต้องแลกมาด้วยการสูญเสียชีวิตกำลังพล และอาวุธหนักไปเป็นจำนวนมหาศาล สงครามครั้งนี้พิสูจน์แล้วครับว่าชัยชนะไม่ได้อยู่ที่จำนวนแค่เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับสมอง หัวใจ และเจตจำนงที่ไม่ยอมแพ้ ยูเครนประเทศเล็กๆ แต่สามารถต่อสู้กับอภิมหาอำนาจทางการทหารเบอร์สองของโลกได้ถึงขนาดนี้ จะเรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ไม่เกินจริงครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราไปดูสถานการณ์การรบในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งพบว่ามีหลายจุดที่น่าสนใจครับ โดยในพื้นที่ของเมืองลูฮันห่างจากแนวหน้าไปราวๆ สี่สิบ กิโลเมตร ที่ตั้งของกองบัญชาการทหารรัสเซียก็ถูกทำลายลง แต่ว่าทางนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่ายูเครนนั้นใช้อาวุธประเภทใดในการโจมตี เนื่องจากว่ามีหลายตัวเลือกที่เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นจรวดจาก เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมา ระเบิดร่อนแบบ เจ แดม หรือว่าโดรนระยะไกลครับ ขยับมาทางเหนือที่ซูมี่ กองทัพอากาศยูเครนได้ใช้เครื่องบินโจมตีแบบ Su ยี่สิบห้า ปล่อยระเบิดร่อนเข้าถล่มเป้าหมายของรัสเซียจำนวนมาก สิ่งนี้สะท้อนถึงความสามารถในการโจมตีทางอากาศของยูเครนที่มากขึ้น โดยพวกเขานั้นสามารถกดดันแนวหลังของรัสเซียได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้แอดมินก็คาดว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียก่อนหน้านี้ก็น่าจะถูกทำลายไปมากแล้วเช่นกันครับ ส่วนในพื้นที่ของไรมาน ยูเครนได้เปิดฉากโจมตีเชิงรุก เพื่อสกัดกั้นการบุกของรัสเซีย และสามารถหยุดยั้งการรุกของรัสเซียได้สำเร็จครับ ต่อมาที่โซเรดา ยูเครนได้ใช้เครื่องบินรบโจมตีเป้าหมายที่ตั้ง ทีมควบคุมโดรนรัสเซียได้สำเร็จ ก็คือรัสเซียเนี่ยเขามักใช้โดรนแบบไฟเบอร์ออปติก โดยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันดังนี้นะครับ ข้อดีก็คือไม่สามารถแจมได้ ทำให้การโจมตีเป้าหมายเป็นไปด้วยความแม่นยำ โดยที่ไม่ถูกรบกวน ส่วนข้อเสียก็คือพวกมันใช้สายในการควบคุมนะครับ ดังนั้นจึงถูกตามรอยได้ง่ายเช่นกัน เมื่อโดรนตรวจการของยูเครนสามารถระบุตำแหน่งทีมควบคุมโดรนของรัสเซียได้ ยูเครนก็ได้ใช้เครื่องบินรบเนี่ยแหละครับ เข้ามาทิ้งระเบิดใส่ทันที นับว่าสงครามสมัยนี้มันเถื่อนจริงๆครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ฐานราบก็สูญเสียไป หนึ่งพัน นาย ยานเกราะ สิบสอง คัน รถขนส่งทางการทหาร หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คัน รถถัง หนึ่ง คัน ปืนใหญ่สนาม สามสิบห้า กระบอก โดรน สองร้อยสามสิบเจ็ด ลำ เครื่องบินรบ สี่ ลำ ครูซมิสไซล์ หก ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับอ๋อนี้แอดมินสงสัยว่าเครื่องบินรบที่เสียไป สี่ ลำ ก็น่าจะเป็นเครื่องบินรบแบบ Su สามสิบสี่ ที่แอดมินได้รายงานไปเบื้องต้นนั่นแหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำงานต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ